เอา นัวอยู่ติ โอ้ยโคกมันสิแตกหาวเอ้ย
โอ้ เฮ้ยคือตั้งใจกันแต่
ยัง
ตำแห้งโพด
เทพเนาะ ไปได้อพี่น้องเด้อโอ้
โคกกับสากกับสะเม็นนั่นโอ้ยโอ้ยโคกสิควม
อัน คงไงกับบ่
โคกกับสากมันก็บ่
เอา
balance กันจักเม็ด
นั่นเหรอ
เทพบ่แซ่บไว้บ้านก็พี่น้องเด้อ
เชฟเจ้าคือเฮ็ดโคกเอาโคกน้อยแท้
เอาสิว่า
เอา
มีไงสาก
เอาโคกงี้ไปเอาสายมองเถอะละ
มีน้อย
มึงตำกูเฉียบ
มีน้อยสากไง
เออ
มีน้อยสากไง
ตัวอะไรขึ้น กูเคยเห็นบ่โคกบินบ่นี่ปี้บุญนี่บาด เอาบาดนี่
โอ้
ลองเคียง
ขวมเด้อ
ยัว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 
โอ้ โอ้
โอ้เผ็ดบ่ใหญ่ไม่ได้เผ็ดเถอะ
เฮ็ดแท้
บ่เผ็ดดอกบ่เผ็ด
โคกกับสากแหมมันบ่ได้เข้ากันเลย
เอา ก็เอาบักเขือเทศใส่อยู่
ไปแล้ว
เอาแล้วเหรอบ่
ไม่ต้องคิม
เอา นัวอยู่ติ โอ้ยโคกมันสิแตกหาวเอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ย
กิน
โอ้ยเหือ
ชิมเบิ่งคันแม่นละบาด
เสียมแม่ยายมาเสียมแม่
มือ
บ่ต้องจิ้มเนี่ย
กูเผ็ด กูย้านเผ็ด
มาชิมเลย
แซ่บเหรอชิมมัน
ชิม เอาแตะเบิ่งนี่หลานเราว่าเรายันเผ็ด
โอ้ยเดี๋ยวปีสองเว้นเรือ
แม่น
ชิมมึงดู
มันก็เป็นแดงแดง
ยังได้ดิ
เอาชิม
แซ่บกระโดด บ่ต้องบ่ต้องจิ้มยากแซ่บ
แดงเอามือบ่
แซ่บนัว แซ่บบ่ใหญ่
จับจับผงชูรส
เฮ้ย
แซ่บ
มันว่าแซ่บแซ่บผม
ใส่หันมาดูแซ่บหยัง
จับผง ผงชูรส
เออ
ผงชูรสสอบหนึ่ง
เออสอบหนึ่งใส่ลงไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่แล้วแซ่บหลายมาเด้อพี่น้อง
ใส่
รีบใส่ผมอยู่นี่บ่คั่น
ยายไปตลาดไปซื้อหยังก่อน
อันไปซื้อหมากหมาก
อืม
บัดนี้
เออ
อันแม่ยายหมอนเราเลยว่าซื้อทอจงสุกตะหลังยายไป เออว่าจังใดล่ะมึงซื้อบักหมากนี่กับคนไทย ว่าจังไดก็ว่าโลด
เออ
จะไม่น่าซื้อ
เออ
ก็เลยไปจับบักหมาก
เออ
สองสามหน่วยหมากหมากหน่วยจังไร เขาเลยว่าอะไรนะว่าสั่นว่า หมากหมากหน่วยจังไร ว่าสั่นแม่ยายหมอนห่วงแต่ขึ้นรถ ฮอดเฮียนยังบ่ทันเศร้าอยู่อืมบักหมากเที่ยว
มากๆดิ
เพิ่นสอนสู่เพิ่นสู่สอนเสียบแซมฟัง
บัดนี้ หัวขวนแม่เขาอีจงซื้อบักหมาก ว้าจะว่าฮอดเฮียน
อีหนัง
มากมาก มากมากหน่วยจังใด
เออ บักหมากหน่วยจังได้เขาบัดนี้เลยไปจับบักหมากเบิ่งเขาเลยว่า อันสิบสิบสองว่าซั่นสิบหน่วยสิบสองบาท
เออ
อืม
นะ
เออสิบสิบสอง
เอาไปจับเราก็จับจับเราก็จับอยู่จั่งซี้ละสิเว้าขึ้นก็คิดยาก